สวัสดีครับ กลับมาพบกับโกเล้ง V2 วิเคราะห์บอลก่อนเกมประจำวันพฤหัสที่ 25 พฤษภาคม 2566 วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลก่อนเกมเช่นเคยครับ โดยเราจะมาวิเคราะห์กันทั้งหมด 4 คู่
ขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปนี้ ศูนย์รวมความบันเทิงครบจบในที่เดียวที่ยูฟ่า168 รวมเกมสล็อตแตกง่าย มีหลากหลายค่ายให้เล่น ทุนน้อยก็เล่นได้ เล่นง่ายทุกวัน พร้อมบาคาร่าสดจากค่ายดัง สมัครสมาชิกฟรี พร้อมโปรโมชั่นอีกมากมาย ที่ Line ID พิมพ์ @ev888 ไว้มาร่วมสนุกกันนะครับ
สำหรับวันนี้คู่แรกมาเริ่มกันที่ศึกลาลิกาสเปนที่จะเตะกันเวลาเที่ยงคืนครึ่งจะเป็นการเจอกันระหว่างมายอร์กาเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมเยือนบาเลนเซียเจ้าบ้านมายอร์กาตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่ 12 ของตารางมี 44 คะแนนส่วนทางด้านทีมเยือนบาเลนเซียพวกเขาอยู่อันดับที่ 13 ของตารางมี 40 คะแนนแล้วมาดูสถิติการเจอกันของทั้งคู่ 5 นัดที่ผ่านมากันทั้งคู่ผัดกันแพ้ผัดกันชนะไปทีมละ 2 นัดและเสมอกันไป 1 นัดแล้วมาต่อที่ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทางเจ้าบ้านมายอร์กานั้นพวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ไป 3 นัดส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทางด้านทีมเยือนบาเลนเซียนั้นพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ไป 1 นัดแล้วมาต่อที่ความพร้อมก่อนเกมของทั้ง 2 ทีมกันเริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านมายอร์กาของกุนซือจาเวียอากิเลสำหรับความพร้อมก่อนลงเตะวันนี้พวกเขาจะไม่สามารถใช้งานลูวิก อากุสตินสัน มาติยา นาสตาซิส อันโตนิโอ ลาอิโย และมานูเอล มาลาเนสและบรรดาแข้งที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บจะหมดสิทธิ์ลงสนามทั้งหมด คาดว่าวันนี้อากิเลเตรียมวางหมากในระบบ 5-4-1 พร้อมกับวางเวดัสมูริกี้ลงล่าตะข่าย โดยมีอามัด เอนดิเย และลีคังอิน ทำเกมลุกข้างหลัง ส่วนทางด้านทีมเยือนบาเลนเซียของกุนซือลูเบน บาลาค่าสำหรับความพร้อมก่อนลงเตะนัดนี้ พวกเขามีนักเตะเจ็บอยู่รายเดียวคือมาร์กอส อันเดรกองหน้าตัวสำรองรวมไปถึงแนวรับอย่างเอเรโคมิกและกองกลางยานุสมูซาที่ติดโทษแบนเพิ่มเติม คาดว่าวันนี้บาราค่าเตรียมจัดทัพในระบบ 4-2-3-1 โดยจะวางดิเอโก โลเปส อังเดีย อัลเมดา และซามูเอล ลีโนเป็น3ประสานแดนหน้า คอยสนับสนุนหัวหอกหน้าเป้าอย่างเอดิสัน คาวานี่ ราคาบอลคู่นี้เปิดไปที่บาเลนเซียต่อที่ราคาปอปอทางโกเล็กมองว่ามายาก้าฟอร์มช่วงหลังถือว่าไม่ดีเอาซะเลยชนะแค่นัดเดียวจาก 5 นัด แต่ทางบ้านบาเลนเซียก็ถือว่าพอใช้ได้เลย ล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเรอัลมาดริดมา นัดนี้โกเล้งขออยู่ฝั่งทีมเยือนบาเลนเซียดีกว่าครับ เรามาต่อกันที่คู่ที่ 2 คู่นี้คือศึกสวิตซูเปอร์ลีกที่จะเตะกันเวลา 1:30 จะเป็นการเจอกันระหว่างลูกาโน่เตะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยังบอยเจ้าบ้านลูกาโน่ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่ 3 ของตารางมี 54 คะแนนส่วนทางด้านทีมเยือนยังบอยนั้นพวกเขาอยู่อันดับที่ 1 ของตารางมี 71 คะแนนเรามาดูสถิติการเจอกันของทั้งคู่ 5 นัดหลังสุดที่ผ่านมากันเป็นทางยังบอยที่ทำดีกว่าในการเจอกันโดยการเก็บชัยไปได้ 3 นัดเสมอกันไป 1 นัดและอีก 1 นัดเป็นทางลูกาโน่ที่ชนะไปได้ เรามาต่อที่ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกัน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านลูกาโน่นั้น พวกเขาชนะ 3 และเสมอไป 2 นัด ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทางด้านทีมเยือนยังบอยนั้น พวกเขาชนะ 3 เสมอไป 1 และแพ้ไป 1 เรามาต่อที่ความพร้อมก่อนเกมของทั้ง 2 ทีมกัน เริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านลูกาโน่ของกุนซือมัตเทียโคซีทอกีสำหรับความพร้อมก่อนลงเตะนัดนี้ พวกเขาจะไม่สามารถใช้งานอาร์มี่ไซบี้ผู้รักษาประตูมือหนึ่งและเคสนิกฮาจิลี่กองหลังที่ติดโทษแบนเนื่องจากสะสมใบเหลืองครบโควต้า ขณะที่เกมรุกไม่มีอะไรต้องห่วงครับ พร้อมส่ง 3 ประสานแดนหน้าอย่างเรนาโต สเตเฟน ซานเซล่า และปิดท้ายด้วยอีนาซิโอ อาลีเซดาพร้อมผนึกกำลังการสร้างสรรค์เกมรุกวันนี้ ส่วนทางด้านทีมเยือนยังบอยของกุนซือลาฟาเอลวิกกี้สำหรับความพร้อมก่อนลงเตะนัดนี้ มีผู้เล่นบาดเจ็บมากถึง 6 รายครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือเซดริก อิเทนศูนย์หน้าตัวเก่งเป็นดาวซัลโวของทีมที่ต้องพักรักษาตัวต่อไปทำให้เกมรุกวันนี้น่าจะวางนองเอ็นซามาเป็น key man หลักโดยมีโจเอล มอนเตโรที่จะควงคู่กันล่าสกอร์ในวันนี้ ราคาบอลคู่นี้เปิดไปที่ยังบอยต่อที่ราคาครึ่งลูก ทางโกเล้งมองว่าคู่นี้ไม่มีอะไรให้ลุ้นเท่าไหร่อยู่ทีมฝั่งยังบอยไปเลยครับ นัดนี้สถิติมันฟ้อง เรามาที่คู่ที่ 3 ครับ คู่นี้จะเตะกันในเวลาตี 2เป็นศึกพรีเมียร์ลีกจะเป็นการเจอกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซี ตอนนี้แมนยูไนเต็ดพวกเขาอยู่อันดับที่ 4 ของตารางมี 69 คะแนน ส่วนทางด้านทีมเยือนเชลซีนั้นพวกเขาอยู่อันดับที่ 12 ของตารางมี 43 คะแนน เรามาดูสถิติการเจอกันของทั้งคู่ 5 นัดหลังสุดที่ผ่านมา ทั้งคู่กินกันไม่ลงจริงๆครับ ไม่มีฝั่งไหนชนะหรือแพ้เลยเสมอกันไป 5 นัดรวด เรามาต่อกันที่ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านแมนยูนั้น พวกเขาชนะ 3 และแพ้ไป 2 นัด ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทางด้านทีมเยือนเชลซีนั้น พวกเขาชนะ 1 และแพ้ไป 4 นัด เรามาต่อที่ความพร้อมก่อนเกมของทั้ง 2 ทีม เริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของกุนซือเอริกเทนฮากพวกเขาเพิ่งบุกเอาชนะบอร์นมัธได้1-0 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะ ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มครับ นอกจากว่าดอนนี่แฟนเดอร์เบก มาเชลสบิเซอร์ ลิซันโดมาติเนส ฟิลโจน กับทอนฮีตันลาบดาแข้งที่เดี้ยงและยังไม่หายดี คาดว่าวันนี้เอริกเทนฮากเตรียมจะทัพในระบบ 4-2-3-1 นำโดยอังโทนี่มาเซียลออกสตาร์ทยืนหน้าเป้าและใช้แอนโทนี บูโน่เฟอร์นันเดสกับมาคัส รัชฟอร์ดเป็นคนคอย support เพื่อที่จะสร้างสรรค์โอกาสในการทำประตูต่อไป ส่วนทางด้านทีมเยือนเชลซีของกุนซือแฟรงค์แลมพาร์ดเพิ่งบุกพ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้0-1 ในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสลับความพร้อมก่อนลงเตะวันนี้จะไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเว้นเสียแต่ว่าอาบาโดโบยา เมสันเมาส์เองโกโลกองเต้ มาเตโอโควาซิต ลิเจม มาคูกูเรยา เบนชีเวล เบอร์นัว บาดิชิเล่ และมาคาร์ด บีเตเนลี่ลบรรดาแข้งที่เจ็บอยู่หน้าเดิมๆและยังไม่หายทั้งหมด คาดว่าวันนี้แลมพาร์ดเตรียมจัดทัพในระบบ 3-4-1-2 โดยมีลาฮิมสเตอร์ลิงกับคายฮาวเวิร์ดคงคู่ในแดนหน้า ราคาบอลคู่นี้เปิดไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อที่ราคา 1 ลูก ทางโกเล้งมองว่าเชลซีนัดนี้เอาจริงอย่างแน่นอน ยังไงก็ต้องชนะทีมใหญ่ให้ได้สักหนึ่งหนหอยโคงมาตกออกที่แมนยูครับหลังจากเชลซีฟอร์มเละเทะไปนาน นัดนี้ดูแล้วกู้คืนศักดิ์ศรีแน่นอน ราคาบอลบานแบบนี้อยู่รองเชลซีไปครับวันนี้ และแล้วเราก็มาถึงคู่สุดท้ายประจำวันกันแล้วนะครับ จะเป็นศึกลาลิกาสเปนที่จะเตะกันเวลาตี 2:30จะเป็นการเจอกันระหว่างโอซาซูน่าเตะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติกบิลเบาเจ้าบ้านโอซาซูน่าตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่ 10 ของตารางมี 47 คะแนน ส่วนทางด้านทีมเยือนแอตเลติกบิลเบาพวกเขาอยู่อันดับที่ 7 ของตารางมี 50 คะแนน เรามาดูสถิติการเจอกันของทั้งคู่ 5 นัดหลังสุดที่ผ่านมากัน เป็นทางแอตเลติกบิลเบาที่ทำได้ดีกว่าด้วยการเก็บชัยไปได้ 3 นัดเสมอกันไป 1 นัด และเป็นทางโอซาซูน่าที่เอาชนะไปได้ 1 นัด เรามาต่อที่ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกัน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านโอซาซูน่านั้นพวกเขาชนะ 1 และแพ้ไป 4 นัด ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทางด้านทีมเยือนแอตเลติกบิลเบานั้นพวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ไป 3 นัด แล้วมาต่อที่ความพร้อมก่อนเกมของทั้ง 2 ทีมกัน เริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านโอซาซูน่าสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะนัดนี้ ยังไม่สามารถใช้งานนิโชไบดัน ดาโกบาสนัก โมอิโกเมส และอับเดสซามัดอัสซาซูลีที่เป็นตัวหลักทั้งหมด คาดว่าวันนี้ลูซาโนเตรียมจัดทัพในระบบ 4-3-3 โดยจะวางลูบินกาเซีย อันเต้ บุเดเมีย และเซคิเอล อาลิบา เป็น 3 ประสานแดนหน้า โดยมีลูคัสโตโรคุมแดนกลาง ส่วนทางด้านทีมเยือนแอตเลติกบิลเบาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะนัดนี้ จะไม่สามารถใช้งาน 2 แนวรับอย่างอินยิโก มาติเนส และเยรายอับบาเรส รวมถึงคอนมอซิโอที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บต่อเนื่อง คาดว่าวันนี้เตรียมจัดทัพในระบบ 4-1-4-1 โดยมีอินยากิวิลเลียมยืนหน้าเป้า และใช้อีเก้มูนีอินกับโออิฮานชานเกตคุมแดนกลางร่วมกันราคาบอลคู่นี้เปิดไปที่แอตเลติกบิลเบาต่อที่ราคาปปทางโกเล้งมองว่าแอตเลติกบิลเบาผลงานช่วงหลังไม่ค่อยดีหลังจากเสียท่าถึง 3 นัดจาก 5 นัดหลัง แต่ต้องพยายามเก็บชัยให้ได้ช่วงโค้งสุดท้ายเพื่อรักษาอันดับ 7 เพื่อโควต้ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ยังไงนัดนี้จัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอน สรุปวันนี้มายอร์กาบาเลนเซีย เลือกเชียร์ทีมเยือนบาเลนเซียไปที่ราคาต่อปปลูกาโนยังบอย เลือกเชียร์ทีมเยือนยังบอยไปที่ราคาต่อครึ่งลูก แมนยูเชลซีเลือกเชียร์ทีมเยือนเชลซีไปที่ราคาล่อง1ลูก โอซาซูน่าแอตเลติกบิลเบาเลือกเชียร์ทีมเยือนแอตเลติกบิลเบาไปที่ราคาต่อปปสำหรับการวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ของโกเล้ง V2 ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางโกเล้ง V2 นะครับสำหรับใครที่มีเพื่อนๆที่ชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ก็อย่าลืมแชร์ให้พวกเขาด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ดูมาถึงตรงนี้ครับ สวัสดีครับ